เกร็ดเกษตรบายชฎาเทพ
สนับสนุนโดย ชฎาเทพโกโก้ ชฎาเทพโดโด สารสกัดเกรดพรีเมียมจากประเทศสเปน 2 ขวดครบ จบทุกการบำรุง สนใจโทร 066-149-5599 หรือ LINE @ชฎาเทพ
วันนี้ใครที่ปลูกมะพร้าวไว้ แต่ยังไม่ออกจั่นหรือออกจั่นแล้วแต่ไม่ติดลูก เรามี 4 เทคนิคช่วยมะพร้าวออกจั่นติดลูกแบบมืออาชีพมาฝาก เริ่มต้นที่เช็คคุณภาพดิน ตรวจสอบความร่วนซุยของดินค่ะ หมั่นเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน เช่น ปุ๋ยอินทรีย์ ฟางข้าว หรือแกลบ นำมาคลุมหน้าดิน ให้น้ำและหว่านเกลือ ทำร่องน้ำติดสปริงเกอร์ หรือรดน้ำในสวนมะพร้าวให้เพียงพอ หว่านเกลือ มะพร้าวเป็นพืชที่ชอบเค็ม แนะนำให้หว่านเกลือปีละ 1 ครั้ง หลังจากมีการใส่ปุ๋ยหรืออินทรีย์วัตถุ 3 เดือน สามารถหว่านเกลือที่ต้นมะพร้าวได้ จะช่วยเรื่องป้องกันหนอนแมลงและด้วง ปลูกมะพร้าวเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม เมื่อจั่นเกสรตัวผู้และตัวเมียบานพร้อมกัน จะช่วยในการผสมเกสรตามวิถีธรรมชาติได้ดีมากขึ้น เช่น เมื่อลมพัดเกสรผสมกัน หรือแมลงและผึ้งช่วยผสมเกสร สุดท้าย ดึงทางใบมะพร้าวเมื่อมะพร้าวออกจั่น เมื่อมะพร้าวออกจั่นให้ดึงทางใบมะพร้าวที่อยู่ใต้จั่นออก โดยการค่อยๆโน้มลงมาให้มีเสียงแกรบ เพื่อให้จั่นมะพร้าวแทงออกมาได้ดี และเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ แนะนำให้ดึงก่อนที่ดอกจะบาน เพื่อไม่ให้เกสรได้รับการกระทบกระเทือน และเสริมด้วยการใช้ชฎาเทพโกโก้ รดโคนต้นจะช่วยทำให้ดินร่วนซุย รากเดินดีแผ่ขยายพ่นทางใบมะพร้าวใบเขียวต้นสมบูรณ์ ทนร้อนทนแล้งได้ดี ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืช ใช้คู่กับชฎาเทพโดโด ช่วยในการติดจั่น กระตุ้นให้ผลผลิตดกสม่ำเสมอ ผลผลิตกลมสวย เปลือกบาง ผิวสวย น้ำเยอะ รสชาติหอมหวาน หวังว่าเทคนิคที่นำมาฝากวันนี้ จะช่วยให้สวนมะพร้าวของคุณผู้ชม ออกจั่นไว ติดลูกดกจนเก็บไม่ทันกันเลยนะคะ อย่าลืมดูแลมะพร้าวให้ดี ใช้ของดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ครั้งต่อไปกลับมาพบกับเกร็ดเกษตรบายชฎาเทพได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะ
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ